ใครๆก็บอกเศรษฐกิจแย่นะคะ แต่ว่าทำไมราคาอสังหาริมทรัพย์ยังแพง การเป็นเจ้าของบ้านหรือว่าคอนโดมิเนียมในหลายเมืองของเอเชียตอนนี้กำลังจะกลายเป็นแค่ความฝันของคนยุคใหม่หรือไม่ อะไรคือวิธีในการปลดล็อกราคาที่อยู่อาศัยที่แพงเกินเอื้อม ติดตามได้ใน Wealth Story วันนี้ค่ะ
Everyone experiences milestones differently. That's why you need a dedicated client advisor who considers how much risk is right for you. With access to privileged banking centers across the region, the best advice is built around what matters to you.
คุณผู้ชมรู้สึกกันไหมคะว่าราคาบ้านสมัยนี้เนี่ยแพงเหลือเกินนะคะ อยากจะมีที่อยู่ในเมืองใหญ่ๆ อาจจะต้องมีเงินระดับ เจ็ดถึงแปด หลักกันเลยค่ะ เขาบอกว่าเรื่องนี้คนไทยไม่ได้โดดเดี่ยวแน่นอนนะคะ เพราะว่ายังมีผู้คนทั่วโลกค่ะ ที่มีปัญหาแบบเดียวกันเป๊ะๆเลย ไปดูกันนะคะว่าพวกเขาทำอะไรกันบ้าง แล้วก็ภาครัฐเองพยายามทำอะไรไปแล้วบ้าง เพื่อแก้ปัญหาราคาที่อยู่อาศัยที่สูงเกินเอื้อมแบบนี้ ก่อนอื่นนะคะ อยากพาคุณผู้ชมไปดูตัวเลขความสามารถในการเข้าถึงบ้านของคนในเอเชียแปซิฟิกกันก่อนนะคะ โดย Urban Land Institute นะคะได้เผยแพร่ข้อมูลนะคะที่ชื่อว่า สองพันยี่สิบสี่ Asia Pacific Home Attainability Index นะคะ ซึ่งเขาไปเก็บรวบรวมข้อมูล สี่สิบแปด เมืองใน สิบเอ็ด ประเทศ รวมถึงกรุงเทพมหานครของบ้านเราด้วย โดยมีการวัดความสามารถในการเข้าถึงที่อยู่อาศัยทั้งในแง่ของแบบการซื้อเป็นเจ้าของเลยกับการเช่าค่ะพร้อมกับระบุปัจจัยสำคัญนะคะที่ส่งผลต่อ demand แล้วก็ supply ของที่อยู่อาศัยในภูมิภาคนี้ รายงานฉบับนี้ระบุชัดเจนนะคะว่าราคาบ้านเฉลี่ยแล้วเนี่ยไม่ควรเกิน ห้า เท่าของรายได้เฉลี่ยต่อปีของครัวเรือนค่ะ ส่วนค่าเช่าเฉลี่ยรายเดือนนะคะก็ควรจะต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เฉลี่ยต่อเดือน พอเราไปดูราคาบ้านจริงๆนะคะ กลับพบว่าเมืองส่วนใหญ่นะคะ มีราคาบ้านเฉลี่ยสูงเกิน ห้า เท่าของรายได้เฉลี่ยต่อปีของครอบครัวค่ะอย่างเช่นถ้าย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ที่เซินเจิ้นประเทศจีนเนี่ยนะคะ ราคาบ้านสูงถึง สามสิบสองจุดสาม เท่าของรายได้เฉลี่ยต่อปี โฮจิมินห์ซิตี้ของเวียดนามนะคะ สูงถึง ยี่สิบห้าจุดสาม เท่า ส่วนในกรุงเทพมหานคร คอนโดมิเนียมก็สูงถึง ยี่สิบเอ็ด เท่า เมื่อเทียบกับรายได้เฉลี่ยต่อปีค่ะ โดยคอนโดมิเนียมในกรุงเทพมหานครนะคะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองแส สนสองหมื่นสี่พัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณกว่า แปด ล้านบาทนะคะ ส่วนเมืองที่เป็นเกตเวย์สำคัญของภูมิภาคอย่างฮ่องกงนะคะ ต้องบอกว่าความสามารถในการเข้าถึงที่อยู่อาศัยนั้นต่ำที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าราคาบ้านเฉลี่ยของเขาเนี่ยสูงกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวสักเกือบๆ สี่สิบ ล้านบาทนะคะ สูงกว่ารายได้เฉลี่ยของครัวเรือนประมาณ ยี่สิบห้า เท่าทีเดียว ส่วนโตเกียวญี่ปุ่นและโซลเกาหลีใต้ค่ะ ราคาบ้านก็สูงกว่ารายได้เฉลี่ยต่อปีของครัวเรือนประมาณ สิบห้า เท่าขณะที่เมืองที่มีคนมีโอกาสเข้าถึงที่อยู่อาศัยได้ดีเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในออสเตรเลียนะคะ อย่างเช่นราคาอพาร์ตเมนต์ในเมลเบิร์นค่ะ สูงกว่ารายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนต่อปีประมาณ สี่จุดเก้า เท่า ส่วนที่เมืองเพิร์ธนะคะก็อยู่ที่ สามจุดเก้า เท่าค่ะขณะที่สิงคโปร์นะคะเขามีโครงการของการเคหะแห่งชาติสิงคโปร์ค่ะ ซึ่งเป็นโครงการพัฒนาแฟลตที่อยู่อาศัยของสิงคโปร์นะคะ ราคาเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด เท่าของรายได้เฉลี่ยต่อปี ซึ่งนี่เป็นโครงการที่โดดเด่นของสิงคโปร์ค่ะ ทำให้ชาวสิงคโปร์สามารถซื้อหาเป็นเจ้าของบ้านได้โดยชาวสิงคโปร์ตอนนี้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยู่ในแฟลตของรัฐบาลหรือว่าแฟลตของการเคหะแห่งชาติสิงคโปร์นี่เองค่ะรายงานฉบับนี้เองนะคะ มีหลายประเด็นที่น่าสนใจค่ะ อย่างเช่นเมืองที่มีคนต่างชาติหลั่งไหลเข้าไปอยู่เยอะมากๆเนี่ย ก็จะทำให้ราคาบ้านแล้วก็ค่าเช่านั้นแพงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ ซิดนีย์ หรือว่าโตเกียว นอกจากนี้ค่ะรายงานที่ชื่อว่า Demographia International Housing Affordability ของทาง Chapman University Center for Demographics and Policy ในสหรัฐอเมริกาก็ระบุไว้นะคะ ว่าฮ่องกงเนี่ยนะคะถือว่าเป็นเมืองที่คนมีโอกาสน้อยสุดๆเลยค่ะ ที่จะซื้อบ้านได้ เนื่องจากว่าราคาอสังหาริมทรัพย์ที่นั่นแพงเหลือเกินค่ะ โดยถ้าประเมินจากอัตราส่วนราคาบ้านเฉลี่ยและรายได้ของคนนะคะ ซึ่งถ้าอัตราส่วนนั้นสูงกว่า เก้า นะคะ จะถือว่าราคาบ้านนั้นแพงเกินกว่าที่คนจะซื้อได้ ผลที่เกิดขึ้นก็คือฮ่องกงมีอัตราส่วนนี้อยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ด นะคะ ซึ่งหมายความว่าราคาเฉลี่ยของบ้านสูงกว่ารายได้เฉลี่ยของคนฮ่องกงเนี่ย สิบหกจุดเจ็ด เท่า นั่นหมายความว่าคนฮ่องกงเนี่ยนะคะต้องทำงานถึง สิบหกจุดเจ็ด ปีนะคะ โดยไม่ใช้เงินจากการทำงานแม้แต่สตางค์แดงเดียวเลย ถึงจะสามารถเป็นเจ้าของและครอบครองบ้านในฮ่องกงได้ค่ะถ้าจินตนาการไม่ออกนะคะว่าแพงขนาดไหนยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมเห็นภาพแบบนี้ค่ะ คอนโดมิเนียมประมาณสัก ยี่สิบเอ็ด ตารางเมตรนะคะ หรือว่าถ้าเป็นในบ้านเราก็คล้ายๆกับห้องสตูดิโอเนี่ยแหละค่ะ คอนโดมิเนียมเล็กๆแบบนั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณกว่า สามสิบหก ล้านบาททีเดียว นี่คือราคาอสังหาริมทรัพย์ในฮ่องกงค่ะ และนั่นทำให้คนรุ่นใหม่ที่เพิ่งเรียนจบในฮ่องกงนะคะ รู้สึกเลยว่าการจะซื้อบ้านเป็นเรื่องที่ยากมากๆสำหรับเขานะคะ และยังมีการศึกษาด้วยนะคะว่ากำลังซื้อของคนฮ่องกงนั้นลดลงไปแล้วเกือบครึ่งหนึ่งในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาค่ะ อย่างไรก็ตามราคาอสังหาริมทรัพย์ในฮ่องกงมีการปรับลดลงมาบ้างในช่วงไม่กี่ปีมานี้นะคะ แต่แม้จะลดลงมาแล้วก็ยังแพงเกินเอื้อมสำหรับคนรุ่นใหม่อยู่ดีละค่ะ ถามว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ต้องบอกว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้ราคาอสังหาริมทรัพย์ในฮ่องกงแพงไม่ได้เกิดจากการขาดแคลนที่ดินนะคะ แต่ว่าเกิดจากการขาดที่ดินที่รัฐบาลอนุญาตในการให้สร้างที่อยู่อาศัยได้เนื่องจากว่าฮ่องกงค่ะมีโครงสร้างภาษีที่เอื้อในการทำธุรกิจแล้วก็ดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติมากมายนะคะทำให้ความต้องการอสังหาริมทรัพย์เพิ่มขึ้นและราคานั้นก็ถีบตัวสูงขึ้นไปด้วย ไปดูกันที่ไทเปของไต้หวันบ้างนะคะ ถือว่าเป็นอีกเมืองหนึ่งที่ราคาอสังหาริมทรัพย์นั้นสูงมากทีเดียวค่ะ ข้อมูลจาก Global Property Guide นะคะ บอกว่าอัตราส่วนราคาบ้านต่อรายได้ครัวเรือนในไทเปนั้นเพิ่มขึ้น หกจุดสี่ ในปี สองพันสี่ เป็น สิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง ในปี สองพันยี่สิบสามนั่นเท่ากับว่าสัดส่วนนี้สูงกว่าที่ซิดนีย์ ลอนดอน แล้วก็นิวยอร์กซะอีกนะคะ ซึ่งองค์การสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น บอกว่าอัตราส่วนนั้นควรจะต่ำกว่า สาม ค่ะ ดังนั้นตอนนี้ราคาบ้านที่ไทเปจึงถือว่าสูงเกินกว่าจะเอื้อมถึงไปมากทีเดียวค่ะ ในปี สองพัน ถึง สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะคะ ดัชนีราคาบ้านในไทเปเนี่ยพุ่งขึ้นมาถึง สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ชาวไต้หวันบอกเลยนะคะว่าราคาอสังหาริมทรัพย์ที่สูงขึ้นแรงแบบนี้เกิดขึ้นในช่วงโควิด สิบเก้า ค่ะ เพราะว่าคนไปเที่ยวไหนไม่ได้ก็เลยเอาเงินไปลงทุนซื้อบ้าน แต่ไม่จบเท่านั้นค่ะ เพราะว่าราคายังทะยานต่อนะคะ หลังจากมีมาตรการภาษีที่อยากจะให้เจ้าของบ้านเนี่ยไม่รีบขายอสังหาริมทรัพย์เร็วเกินไป ดังนั้นจึงจะเก็บภาษี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าต้องการขายบ้านในช่วงเวลา สอง ปีแรกหลายคนก็เลยต้องรอนะคะ กว่าจะขายบ้านหรือว่าเปลี่ยนมือได้ต้องใช้เวลา สามถึงห้า ปีทีเดียว ทำให้ตอนนั้น supply ขาดแคลนนะคะ เนื่องจากว่าไม่มีใครอยากจะปล่อยอสังหาริมทรัพย์ออกมา ขณะที่มีคนที่อยากจะซื้อบ้านใหม่ๆเพิ่มขึ้น และนั่นก็ทำให้ราคาถีบตัวสูงขึ้นนั่นเอง ถ้าฟังถึงตรงนี้แล้วอยากรู้นะคะว่าเอ๊ะราคาบ้านในไต้หวันเนี่ยแพงแค่ไหน มีข้อมูลที่น่าสนใจค่ะ บอกว่าราคาอพาร์ตเมนต์ในใจกลางกรุงไทเปนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าราวๆ สี่แสนห้าหมื่น บาทต่อตารางเมตรนะคะ หรือเทียบง่ายๆนะคะ ก็คือห้องสตูดิโอห้องหนึ่งเนี่ยนะคะ ประมาณ ยี่สิบ กว่าตารางเมตรเนี่ย ราคาก็ไปแตะ สิบ ล้านบาทแล้วค่ะ ส่วนเงินเดือนเฉลี่ยของชาวไต้หวันหลังหักภาษีนะคะ ก็อยู่ที่ราว หกห มื่นห้าพัน บาทต่อเดือนค่ะและด้วยเหตุนี้นะคะทำให้คนไทเปหลายคนค่ะตัดสินใจไม่อยากมีบ้านแล้วนะคะเขาบอกว่าแค่เช่าอยู่ก็น่าจะพอแล้วค่ะคำถามคือและค่าเช่าเขาเป็นอย่างไรนะคะข้อมูลที่น่าสนใจบอกว่าอพาร์ตเมนต์แบบหนึ่งห้องนอนใจกลางกรุงไทเปนะคะค่าเช่าอยู่ที่เดือนละประมาณหกร้อยสามสิบดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆ สองหมื่นสองพัน บาทค่ะแต่ว่าถ้าไปรอบนอกหน่อยนะคะราคาก็จะถูกลงค่ะเหลือแค่สี่ร้อยเจ็ดสิบดอลลาร์สหรัฐนะคะหรือประมาณสัก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อเดือนค่ะ ดูฮ่องกงแล้วดูไทเปแล้วกลับมาดูเมืองไทยกันบ้างนะคะที่กรุงเทพมหานครค่ะหลังจากที่รัฐบาลเนี่ยกำลังศึกษานะคะว่าจะออกกฎหมายให้ต่างชาติสามารถเช่าที่ดินได้ เก้าสิบเก้า ปีแล้วก็ให้ถือครองคอนโดได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะหลายฝ่ายแสดงความกังวลนะคะว่าหลักเกณฑ์นี้แหละอาจจะส่งผลเสียต่อคนไทยในท้ายที่สุดเนื่องจากถ้าชาวต่างชาติสามารถซื้อหรือว่าเช่าอสังหาริมทรัพย์ได้นะคะก็จะทำให้บ้านมีราคาสูงขึ้นทันทีและทำให้คนไทยก็ไม่สามารถซื้อบ้านเป็นของตัวเองได้ดร.วิชัยวิรัตกพันธ์นะคะซึ่งเป็นรักษาการผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ค่ะแนะนำนะคะบอกว่ารัฐบาลเนี่ยควรใช้มาตรการเหมือนกับสิงคโปร์เพื่อจะทำให้คนไทยเนี่ยยังหาซื้อบ้านแล้วก็เป็นเจ้าของได้ด้วยอย่างเช่นการพัฒนาโครงการบ้านรัฐนะคะที่เขาขายในราคาที่มีการอุดหนุนจากรัฐให้กับประชาชน นอกจากนี้รัฐบาลสิงคโปร์ก็ยังให้การสนับสนุนการเงินสำหรับครอบครัวที่มีรายได้ต่ำถึงปานกลางให้สามารถที่จะซื้อบ้านหลังแรกเป็นของตัวเองได้ ส่วนสมาคมด้านอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยก็ยังแนะนำเรื่องของการขยายสิทธิ์ถือครองคอนโดของชาวต่างชาติเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ โดยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยควรจำกัดเอาไว้เฉพาะบางพื้นที่เท่านั้น อย่างเช่นที่กรุงเทพมหานคร ภูเก็ต แล้วก็พัทยา ไม่ควรใช้กับทุกพื้นที่ในประเทศไทย และนั่นก็เป็นปัญหาราคาอสังหาริมทรัพย์ที่แพงจนเกินเอื้อมของหลายประเทศทั่วโลกนะคะ ซึ่งส่งผลต่อความสามารถในการเข้าถึงที่อยู่อาศัยของคนรุ่นใหม่ที่มีอายุประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเก้า ปี เรื่องนี้ธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียหรือว่า เอ ดี บี นะคะ แนะนำวิธีแก้ปัญหาราคาอสังหาริมทรัพย์ที่แพงเกินเอื้อมเอาไว้ สี่ ข้อด้วยกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คือภาครัฐเนี่ยต้องเก็บข้อมูลอสังหาอย่างเป็นระบบมากกว่านี้ เพื่อจะสามารถประเมินขนาดของปัญหาแล้วก็ผลกระทบได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ และยังสามารถที่จะกำหนดนโยบายที่ดีขึ้นในการจัดการกับความท้าทายนี้วิธีที่สองนะคะก็คือการปลดล็อกข้อจำกัดด้าน supply นะคะ นั่นก็คือการจัดหาที่ดินใหม่เลยค่ะ เพื่อสร้างบ้านในราคาที่คนนั้นสามารถเอื้อมถึงได้โดยยกตัวอย่างกรณีที่รัฐบาลสิงคโปร์นะคะ จัดสรรที่ดินราคาถูกให้เอกชนสร้างบ้านสำหรับขายให้ชนชั้นกลางโดยเฉพาะค่ะ ข้อที่สามนะคะก็คือการพัฒนาขนส่งมวลชนที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ค่าบริการให้เหมาะสมด้วยนะคะทำให้คนสามารถเดินทางได้แบบสะดวกสบายช่วยลดความจำเป็นในการอยู่ใจกลางเมืองและยังช่วยลดความต้องการที่อยู่อาศัยซึ่งก็จะทำให้ท้ายที่สุดราคาบ้านจะลดลงไปด้วยค่ะสุดท้ายนะคะควรจะส่งเสริมตลาดที่อยู่อาศัยสำหรับเช่าอย่างเช่นรัฐบาลออสเตรเลียค่ะเขามีนโยบายที่อยู่อาศัยซึ่งรวมกองทุนออสเตรเลียเพื่อที่อยู่อาศัยที่มีวงเงินส่วนนี้ประมาณสัก หกพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะหรือกว่า สองแสนสามหมื่นสี่พัน ล้านบาทที่อยู่อาศัยในราคาเกินเอื้อมแบบนี้กำลังเป็นความท้าทายของรัฐบาลและก็ผู้บริโภคเลยนะคะแต่ว่าก็สามารถที่จะมองเป็นโอกาสได้ด้วยเหมือนกันค่ะอย่างเช่นการพัฒนาเมืองอื่นๆนอกจากเมืองหลวงให้ดียิ่งขึ้นนะคะจะได้สามารถกระจายความเจริญแล้วก็สร้างงานในพื้นที่ต่างๆช่วยลดความแออัดในเมืองลงนะคะแล้วก็ยังอาจจะช่วยลดราคาอสังหาริมทรัพย์ลงได้ในท้ายที่สุดและอาจจะยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นต่างๆแล้วก็สร้างเมืองหลักแห่งใหม่ได้อีกด้วยล่ะค่ะ
Everyone experiences milestones differently. That's why you need a dedicated client advisor who considers how much risk is right for you. With access to privileged banking centers across the region, the best advice is built around what matters to you.